สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาเปิดการ์ดนารูโตะอีกเช่นเคยนะครับผม หลังจากที่เราเปิดกล่องแรกนะครับ เป็นกล่อง Tier หนึ่ง Wave หนึ่งนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ดูนะครับไปดูได้นะครับ อันนี้นะครับจะเป็นกล่อง Tier หนึ่ง Wave สองนั่นเองนะครับ ก็คือต่อจาก Tier หนึ่ง Wave หนึ่งที่เคยเปิดไปเลยนะครับผมอันนี้ นี่หน้ากล่องก็จะเป็นรูปนี่เลย มีทีมเจ็ดนะครับ นารูโตะ ซาสึเกะ ซากุระ แล้วก็มีโอบิโตะนะครับผม ก็เป็นการลิขสิทธิ์จาก Pierrot China นะครับ หรือ Pierrot China นะครับตรงนี้ แล้วก็ผลิตโดยบริษัท Kayou นะครับ Kayou เนาะ นี่ด้านหลังก็เป็นข้อมูลลิขสิทธิ์นะครับผมต่างๆของ Pierrot China นะครับผม แล้วก็กล่องนี้นะครับเช่นเคยนะครับ มี สามสิบหก แพ็คนะครับ แต่ละแพ็คมี ห้า ใบนะครับ ส่วนเรทออกความแรงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยนะครับ นี่ครับ ตัวกล่องก็จะเป็นสีเหลืองเนาะ เป็น Tier หนึ่ง Wave สองนะครับ ก็มี สามสิบหก ซอง เท่า เท่ากับ เอ่อ Wave หนึ่ง เมื่อคลิปที่แล้วนะครับผม เราก็จะมาเปิดเหมือนเดิมเลยนะครับ จะเปิดทีละหกแพ็คนะครับผม เดี๋ยวผมขอตัวไปตัดซองการ์ดก่อนนะครับ โอเคครับ ผมก็ได้ตัดทุกซองครับเรียบร้อยนะครับ ทั้ง สามสิบหก ซอง ก็จะแบ่งเป็นหก หก แพ็คเนาะ เปิดทีละหกแล้วกันนะครับ เหมือนคลิปที่แล้วเนาะ โอเค ไปหกซองแรกมา อืม แพ็คนี้เหมือนจะอยู่ เหมือนจะออกใบ ใบหน้านะ เป็นการ์ด rare เนาะ หมายถึงการ์ด rare ของซองเนาะ คือเหมือนว่าถ้าออกใบหน้าแล้วใบหลังก็มันจะไม่ rare แล้วเนาะ ก็มาดูกันดีกว่านะครับ ค่อยๆ เอ่อ เก็บข้อมูลกันเนาะ เป็น เอส อาร์ naruto นะครับ เป็น เอ่อ มีเก้าหางออกมานิดๆนะครับผม เอส อาร์ เนาะ คันคุโร่ อ่า คามาทัตสึ นินจาโอโตะนี่ ก็มีซ้ำจากกล่องที่แล้วเนาะ มันเหมือนเป็น tier เดียวกันนะเนาะ จิโรโบ คุชินะ อ่า วันนี้เป็นการ์ดใหม่นะ คุชินะคือแม่นารูโตะนะครับ แล้วก็ที่อยู่ในท้องก็คือนารูโตะนะ อิโนะ นารูโตะ แล้วก็เป็นเทมาริแบบพาเรลนะครับผม อ้าว แล้วก็ อ่า เป็นเนจิ เอส อาร์ นะครับ มันจะเป็นใบแรกของซองอะเนาะ เมื่อกี้มันต่อจากพาเรลเนาะ รีคิโดมารุ คันคุโร่ โจจิ การะ ซากุระ จูโกะ คาคาชิ เทมาริแบบพาริเรนะครับ แล้วก็เรามาดูดิมันมีไหม จุ๊บ นี่ไง เอส อาร์ ซารุโทบิ ฮิรุเซนนะครับ หรือรุ่นสามนะครับผม ตอนสมัยหนุ่มๆ อิบิกิ ชิโนะ ซาคอน ยูคอนนะครับ เป็นสีนินจาโอโตะนะครับ อันนี้เหมือนยังไม่เคยได้เนาะ มีคู่แฝดที่ตัวติดกันเนาะ ซายุยะ โอ้ นี่แล้วก็ เอส อาร์ นะครับ เป็นสองพี่น้องกินคินนะครับ เอ่อ สองพี่น้องนี้ก็คือเป็นนินจาของคุโมะงากุเระนะครับ เป็นนินจาเก่าแก่แล้วเนาะ เป็นสมัยแบบเก่าแก่แล้วอะ เพราะว่าเขาเคยต่อสู้กับรุ่นสอง พอครั้งนี้รุ่นที่สองอะเนาะ เป็นสองพี่น้องทองกับเงินนะครับ เป็นกินคาคุกับคินคาคุเนาะ ซึ่ง เอ่อ เขาอะเหมือนกินบางส่วนของเก้าหางเข้าไปด้วย เพราะว่าตอนนั้นเขาโดนเก้าหางกินนะครับ เขาก็เลยกัดกินชิ้นส่วน เขาเรียกอวัยวะภายในของเก้าหาง แล้วเขาก็ได้จักระของเก้าหางมาด้วยนะครับผม สามารถสร้างอาภรณ์ปีศาจเก้าหางได้เลยนะครับผม โอเค เทมาริ ฮานาบินะครับ ฮิวงะฮานาบิ ตอนเด็กๆนะ เป็นน้อง น้องสาวของฮินาตะเนาะ ซึ่งโตมาก็เก่งนะครับ แล้วก็น่ารักด้วยนะ เทมาริ ชิกามารุนะครับผม โอเค หกสองต่อไปนะ อ่ะ เป็นโจจินะครับ ซาสึเกะ และเป็น เอส อาร์ คูอิรุกะนะครับผม แบบยิ้มอ่อนๆนะครับ เอ่อ ฮินาตะ ซุยเงสึ อืม แล้วก็เป็น เอส อาร์ คารินนะครับผม คารินนั่นก็เป็นนินจาโอโตะนะ ก็คือแบบเนี่ยดูสัญลักษณ์ได้ไปคือเป็นลูกน้องโอโรจิมารุนั่นเองนะครับ ซึ่งมีพลังการฟื้นฟูที่ยอดเยี่ยมนะครับผม อังโกะ จูโกะ ฮิบิกิ ซาคอนยูคอน นารูโตะ อิรุกะ คิบะ คาคาชิ แล้วก็คาคาชิอาร์ตเดิมครับ แต่เป็นอันนึงเป็นพาราเรลเรครับ อีกอันนึงไม่ ไม่ ไม่สะท้อนนะ อืม เป็นรหัสเดียวกันด้วยนะครับ แต่ว่าการสะท้อนไม่เหมือนกันนั่นเองนะครับผม โอเค ชิโนะ เทมาริ เทมาริอีกรอบหนึ่ง อาคุง และ เอส อาร์ เป็นเทมารินะครับผม โอ้ ซองนี้มัน เทมาริออกบ่อยนะครับ หกซองนี้นะ เอส อาร์ และเกนมะนะครับ อ่า ซาสึเกะ ทายุยะ ฮานาบิ ชิกามารุ กามะกิจิ นะครับผม เทนเทน คาริน และเป็นชิโนะนะครับ แบบ parallel นะครับ โอเค หกสองต่อไป เป็น เอส อาร์ ซาสึเกะ นะครับผม ซากุระ นารูโตะ ซุยเงสึ อิรุกะ อังโกะ คิบะ กามาทัสึ นารูโตะ ซาสึเกะ แบบ parallel เอส พี โจจิ นะครับผม ถือกองข้าวกับขนมนะ นินจาโอโตะ ล็อกรี ซาสึเกะ คันคุโร่ กาอาระ ชิซึเนะ โคเทสึ นารูโตะ ทายุยะแบบ parallel นะครับ สะท้อนด้วย แล้วก็ เอส อาร์ เป็น คุไกนะครับผม ท่าโพสประจำตัวนะครับผม คิโดมารุ โจจิ ซากุระ กามะบุนตะ เนจิ ซาสึเกะ เกโกฮายาเตะ นารูโตะ และเราได้ เอส เอส อาร์ แล้วครับ เป็นฮิวงะเนจินะครับ ตอนใช้มวยอ่อนนะครับ ซึ่งกำลังใช้ในสีขาวด้วยเนาะ ก็เป็น เอส เอส อาร์ รหัส ศูนย์สามศูนย์ เนาะ โอเค นี่ก็จะออกเนาะ หกสองต่อไป กามะบุนตะ โคเทสึ เนจิ อ้าว แล้วก็ ยู อาร์ นะครับ ออกแล้วนะครับ ซองนี้ กล่องนี้นะครับ เป็นโฮคางิรุ่นที่สองนะครับ เป็นโทบิรามะนะครับผม เซนจูโทบิรามะนะ อืม เดี๋ยวขอดูการสะท้อนของมันหน่อยเนาะ เป็น ยู อาร์ นะครับ ตรงนี้ ยู อาร์ รหัส ศูนย์สองหก นะครับ แหม ถ้าเสียดายที่คุณภาพกล้องผมมันจับแสงสีได้ไม่ ไม่ ไม่ดีนะครับ แต่ว่าตาดูด้วยตานี่แบบสุดยอดมากเลยนะครับสี อันนี้ อืม เป็น เอ่อ โฮคางิ แล้วก็เป็นนินจาตำนานคนหนึ่งครับ ที่คิดค้นวิชามากๆ มากมายนะครับ แล้วก็เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านวิชาน้ำด้วยนะครับผม ยู อาร์ นะครับ ไป อาร์ เป็นนารูโตะ ซาสึเกะ ซาสึเกะ คาริน ปักคุงแบบพาเรลแรนะ ฮายาเตะ โชจิ ปักคุง กามะกิจิ เกนมะแบบ normal parallel rare แล้วก็ เอส อาร์ ชิมุระดันโซนะครับ ผมเป็น <laughs> ผู้อยู่เบื้องหลังเหตุการณ์เลวร้ายทุกเหตุการณ์ในนารูโตะเลยก็ว่าได้นะครับผม คือแบบจะเอาผลประโยชน์เข้าตัวอย่างเดียวนะครับ แล้วก็ เอ่อ เป็นคนเห็นแก่ตัวคนหนึ่งเลยนะครับผม ทำให้โลกนินจาไม่สงบสุข ก็คนนี้ครับเป็นเบื้องหลังสักประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับผม แล้วก็ตายยากซะด้วยนะครับ โอเค เป็น เอส อาร์ เนาะ เกนมะ เทนเทน ซาสึเกะ จิโรโบ คาริน คุชินะ แม่นารูโตะ คันคุโร่ อิโนะ และ เอส เอส อาร์ นะครับผม เป็น Killer Bee นะครับ หรือพลังสถิตร่างแปดหางนะ เป็น โอ้ เรียกได้ว่าเป็นพลังสถิตร่างที่ใช้สัตว์หางได้อย่างเต็มประสิทธิภาพนะ เพราะว่าตัวเขากับแปดหางนะครับ เป็นมิตรกันนะ ก็เลยแบบสามารถแปลงร่างเป็นสัตว์หางเต็มตัวได้ โดยที่แบบไม่สูญเสียสตินะครับผม เป็นคนที่เก่งมากคนหนึ่งเลยนะครับ นี่เท่จริงๆ เป็นแรปเปอร์ด้วยนะคนนี้ เฮ้ย ต่อไปเป็น เอส อาร์ เท็น เท็น นะครับผม นารูโตะ ซาสึเกะ โคอิรุกะนะครับ มินาตะนะครับผม ต่อไปครับผม อิโนะ นารูโตะ ล็อกรี ฮิโรมารุ อ้าว แล้วอุ้ย แล้วเป็น ยู อาร์ อีกใบนะครับ โอ้โห กล่องนี้ค่อนข้างออกบ่อยกว่ากล่องที่แล้วนะ เหมือนว่าเรทมันออกดีกว่าเนาะ เป็น โอ อาร์ นะครับ อันนี้ ไม่ ไม่ใช่ ยู อาร์ เนาะ เป็น โอ อาร์ นะครับ มันจะดูยากนิดนึง ดูนี้ครับ ให้ดูตรงนี้ โอ อาร์ ลำดับที่สิบนะครับ โอ้โห อันนี้คือแบบว่า คาคาชิตอนเด็กนะครับ ตอนใช้ดาบ เป็นมีดสั้นของพ่อเขานะครับ เป็นของรู้ต่างหน้าของ ของพ่อเขานะ ลองเทียบกับ ยู อาร์ ดูนะครับ เหมือน โอ อาร์ จะแรงกว่าเนาะ ดูจาก texture แล้วก็ตัว ตัวอักษรที่พิมพ์มันเป็นสีทอง เป็น glitter สีรุ้งด้วยเนาะ อืม ก็เท่ดีเนาะ เป็น โอ อาร์ เนาะ ตัวนี้ โอเค ต่อไปคันคุโร่ โจจิ การะ ซากุระ คารินแบบ normal parallel rare จูโกะ คาคาชิ อิบิกิ ชิโนะ คันคุโร่ อ่า อันนี้เป็น เอส อาร์ นะครับ อันนี้เป็นคนจากหน่วยลับนะ เป็นแฟนของไฮยาเตะนะครับ เกโกไฮยาเตะ แต่ว่าผมจำชื่อเขาไม่ได้นะครับผม ก็เราจะเห็นบ่อยๆนะครับในอนิเมะที่ที่เป็นหน่วยลับแล้วใส่หน้ากาก มีผมสีสีม่วงยาวๆเนี่ยมีคนเดียวครับ ไม่รู้ว่าจะใส่หน้ากากเพื่ออะไร <laughs> นะครับผม เป็น เอส อาร์ เนาะ ซาคอนอูคอน ทายุยะ เทมาริ ฮานาบิ เทมาริ ชิกามารุ ชิสเนะ กามะบุนตะ กามะทัตสึ โคเทสึ เนจิ นารูโตะ ซาสึเกะ ก็นินจาโอโตะแบบพาเรลนะ ก็หกซองสุดท้ายนะครับผม หกซองสุดท้ายเนาะ เหมือนจะไม่มีอะไรแล้วเปล่า เพราะว่าออก ยู อาร์ โอ อาร์ ไปแล้วเนาะ โอเค เรามาดูกันดีกว่าเนาะ อุ้ย สปอยนิดนึง นี่นะดูไม่ทัน คูริวกะ ซากุระ ซาสึเกะ คาริน ฮานาบิแบบพาเรล โจจิ ซาสึเกะ ฮินาตะ ซุยเงสึ ชิกามารุแบบพาเรล อังโกะ จูโกะ อิบิกิ ซาคอนอูคอน นี่ไง เอส เอส อาร์ อิโนะนะครับ กำลัง เอ่อ ใช้คาถาย้ายจิตนะครับผม เป็นตระกูลยามานากะนะครับ คนของตระกูลยามานากะเป็นลูกของอิโนอิจินะครับ ผู้นำตระกูลเนาะ โอเค ก็ เอส อาร์ เป็นคันคุโร่นะ นารูโตะ อิรุกะ คิบะ คาคาชิ ชิโนะ คาริน คันคุโร่ กามะทัตสึ กามะคิจิ แบบพาเรลเนาะ นินจาโอโตะ ซาสึเกะ จิโรโบ คุชินะ และเป็นเทนเทนแบบพาเรลนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปสรุปกันเลยนะครับว่ากล่องนี้นะครับเราได้ระดับ rare อะไรบ้างนะครับผม โอเค โอเคครับ ในกล่องนี้นะครับผม เราก็ได้การ์ด rare แบบธรรมดานะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ตรงนี้เลยเนาะ แล้วก็ได้การ์ด R แบบ แบบนี้นะครับ แบบผมเรียกว่า Parallel Rare นะ มันเหมือน Parallel ของยูกิเนาะ นี่ได้มา สิบสี่ ใบ เช่นเดียวกับ เอส อาร์ นะครับ เอส อาร์ ก็ได้ สิบสี่ ใบเช่นกันเนาะ เอส อาร์ นะครับ แล้วก็ไล่มาเป็น เอส เอส อาร์ นะครับผมได้ทั้งหมด สาม ใบเนาะ ตามนี้เลย โอเค แล้วก็ ยู อาร์ และ โอ อาร์ นะครับ ได้อย่างละใบ นี่เลย ตามนี้เลย เป็นโฮคาเงะรุ่นสองกับคาคาชิตอนเด็กๆนะครับผม แต่คาคาชินี่เอาเรื่องนะครับ ตอนถึงเด็กแต่ว่าแบบเทียบเท่าจูนิน โจนินบางคนได้เลยนะครับ โอเคครับผม ก็เราเริ่มจับทางได้นะครับว่า เอ๊ะ มาว่าแต่ละซองเนี่ยการ์ดแรมันออกตรงไหน หรือว่าความแรนี้ออกประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวดูกันต่อเรื่อยๆแล้วกันเนาะ ก็วันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับผม ก็คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรรอติดตามได้นะครับ กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ผมด้วยนะครับ ผมจะได้มาเปิดการ์ดนารูโตะเรื่อยๆนะครับ สวัสดีครับ เอ่อ ทุกคนครับผมมีเรื่องสารภาพครับ คือตอนที่ผมกำลังเก็บซองที่ผมตัดแล้วนะครับ ปรากฏว่าเจอผมไปเจอสอง สองใบนี้นะครับผม เอ้ย เป็น เป็น เอส เอส อาร์ นะครับ อุจิวะโอบิโตะนะครับ เป็นเนตรสังสารักษ์กับเนตรวงแหวนเนาะ แล้วก็แรเป็นซาสึเกะ นี่นะครับ เป็นความผิดพลาดของผมเองนะครับผมที่ไม่เอาออกมาให้หมดนะครับ ซึ่งก็จะไปปรับปรุงแก้ไขในคลิปต่อไปแล้วกันเนาะ เพราะว่าตัด ตัดผมตัดทีหนึ่งหกซองนะครับ มันก็อาจจะแบบว่า อ่า ช่องมันไม่กว้างพอให้การ์ดมันลงมาทุกใบนะ แล้วก็เททีเทก็เททีละหกซองเลยเนาะ โอ้ยเสียดายไม่ได้เห็น react ตัวเอง ตอนได้ใบนี้เนาะ โอเคครับ ไปแล้วครับ